ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงพามาชม ต้นมดยอบอีกชนิดหนึ่งที่ ลุงได้ ปล่อยทิ้งร้างไว้นานมาก ด้วยความแห้งแล้งแล้วก็ให้เขาพักตัว จริงๆต้นนี้ เอามาจากบ้านที่กรุงเทพนะครับ เพราะว่า ไม่มีคนดูแลแล้วก็อยากจะให้มันมา ได้รับบรรยากาศใหม่ๆที่สวน คราวนี้ วิธีการก็คือ ถอนมาเลยนะยกต้นถอนมาเลย ตัวนี้เป็นมดยอบที่ชื่อ Oblongifolia นะครับ Commiphora oblongifolia พอหลังจากที่ถอนมาแล้วอ่ะก็เอาทิ้งไว้ คือจะบอกว่าทอดทิ้งเลยก็ได้นะ ทิ้งไว้ที่ข้างๆแปลงโดยไม่ได้รดน้ำไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มีสาดน้ำบ้างเป็นบางครั้ง นานๆที ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะไร้ใบเก้งก้างอย่างนี้นะ แล้วก็จะมี บางต้นที่ตอนทิ้งไว้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ออกรากเลย นะฮะเนี่ยลักษณะ ไม่ได้ออกรากเลย แต่ว่า ก็ ปล่อยให้อยู่ตามสภาพไปก่อน เพราะว่าอดทนเอาอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็คือกิ่งตอนที่ตัดออกไปแล้ว แต่ไม่ออกรากนะครับ คราวนี้ก็เลยเอากลับมาบูรณาการ นะ เอามาบูรณาการรดน้ำ นี่ประมาณ 5 วันแล้ว นะฮะ5 วันแล้วที่เราเอากลับขึ้นมาแล้วก็รดน้ำสังเกตดูได้นะครับ นี่เริ่มมีแล้วตะมุตะมิมาแล้วนะ Oblongifolia เป็นไม้จากแถบอัฟกานิสถานนะ ที่แถวอินเดียชมพูทวีปนะครับ ตัวนี้ใบจะออกกำมะหยี่สวยนุ่มๆนะครับ คือตะมุตะมิเลยนะ คืองดงาม คราวนี้เนี่ย ตอนนี้เห็นไหมครับ จุ่มแดงๆเนี่ยเริ่มจะมาแล้ว เริ่มจะมาแล้ว เริ่มจะออกตุ่มแล้ว เราก็มาดูกันว่าอนาคตมันจะออกยอดออกใบเป็นยังไงกัน ลักษณะก็คือต้นจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็มีความแตก มีลายสวยนะครับ มีปลากรอบ นะครับ ตัวนี้จะมีความสวยที่ลำต้นด้วยนะฮะ จะเป็นบอนไซได้ด้วย แล้วก็มียางหอม เนี่ยครับ ตาตัวนี้ เริ่มมาแล้วนะ ก็จะมีหนามเหมือนกันซึ่งเป็นสปีนี่แบบนี้นะ นี่คือลักษณะของมดยอบนะ หลายๆคนบอกเฮ้ยมดยอบปลูกโลกสวย มันเด็ดมันดี แต่ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าหนามมันคมมาก มันแหลม ก็ ให้ชมกันนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกัน บ่อยๆนะว่า เขาจะเป็นยังไงก็จะมีกิ่งเหมือนดูเหมือนจะตายนะดูเหมือนจะไปเฝ้าเง็กเซียน แต่ก็ไม่ได้ไปเฝ้าเง็กเซียนนะครับยังมีอารมณ์อยู่ ดูนะครับนี่คือ ความสวยของลำต้นของเขา คือ Oblongifolia อนาคตลุงอาจจะทำต้นนี้เป็นบอนไซสวยๆเอาไว้ประดับที่ร้านเป็นต้นแม่ ที่ดูสง่าราศีและมีความงดงามต้องจินตนาการแล้วก็ ออกแบบ แล้วก็จัดให้เขาอยู่ในช่วงที่มันดูดีนะให้เหมาะสม นะนี่หลายๆคนเห็นแล้วนะตะมุมาแล้วนะนี่ไง Oblongifolia นะครับตัวนี้เป็นมดยอบอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันมีกลิ่นหอม นะฮะมีกลิ่นหอมแล้วก็ ลุงจะค้นข้อมูลแล้วก็อัปเดตให้อนาคต แต่ตอนนี้ขอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนว่าลุงกำลังจะฟื้นฟูมันแล้วมันกำลังจะกลับมาแล้วนะฮะ เหมือนกับ Optimus Prime ที่กำลังหลับไหลไปหลายปีแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมา ให้ดูลักษณะและความงดงามของเขา จากเปลือกใบ อนาคตคงได้เห็นใบนี่มาแล้วเห็นไหมติดหนึ่งเลยนะกระติ้งกระติ้งหนึ่งเลยนะตื่นเต้นมากเลยในเช้าๆที่เรามาดูกันว่าเฮ้ยต้นไม้มันออกดอกแล้วเว้ยเฮ้ยต้นไม้มันออกใบแล้วเว้ย เราก็จะเห็นแบบนี้นะนี่ไงนี่ไง นี่ไงไม่อยากเห็นสิ่งนี้คนเดียว อยากจะแบ่งปันให้ทุกๆคนได้เห็นด้วยนะ โอเค สวยมากเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนี่ยกำลังบุ้มบุ้มมาเลยนะนี่ครับ โอ้สุดยอดมากเรามาถูกทางแล้วเรามาถูกวิธีแล้ว เรากำลังฟื้นฟูเขานะครับ ก็จะมีต้นเล็กๆด้วยนะต้นเล็กๆก็อย่างเงี้ยที่ตัดกิ่งออกมาเพราะว่ายังไม่ได้ มันไม่ได้ออกรากมานะกิ่งตอนอ่ะมันไม่ได้ออกรากมาแต่ลุงตัดมาแล้วก็เอามาชำต่อเลยเนี่ย อนาคตมันก็จะมีบุ๊บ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 ออกมาเนี่ยประมาณเนี้ยนะเริ่มแล้วนะเนี่ยเริ่มแล้วนะ นี่ครับเริ่มแล้วเป็นตุ่มๆเนี่ยฮะเป็นการสะสมอาหารแล้วก็จะบูมออกมาแล้วนะ โอเค อีกไม่น่าเกิน10วันนะเราจะเห็นแบบความเขียวเป็นตุ่มๆๆๆเต็มต้นไปหมดเลย นี่คือ Oblongifolia นะครับมดยอบอีกชนิดหนึ่งจากชมพูทวีปนะครับ ติดตามลุงเรื่อยๆเดี๋ยวลุงจะทำแปลง200ตารางวานี้ให้ทุกคนได้เห็นกันความงดงามของมันแล้วก็อาจจะตอนแล้วก็แต่งกิ่งพวกนี้ให้ชมกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ